ไลฟ์
โอเคค่ะ
ค่ะ
ไม่คุณเดชก็จะมาแต่เขา on the way นะเขาคงจะเข้าในอยู่ในรถ เดี๋ยวคุณเดชก็เข้าหรอก
โอโอเคค่ะ
อืม อืม
ค่ะวันนี้เป็นคลาสที่ 8 แล้วนะคะ เราจะพูดกันถึงเรื่องสิ่งที่คาดหวังเมื่อใกล้ถึงการตรวจสอบนะคะสำหรับปีนี้ทุกฟาร์มจะยังไม่มีฟาร์มไหนได้รับการตรวจสอบนะคะ เราจะเน้นไปที่การฝึกอบรม แล้วก็ให้ความรู้เพียงอย่างเดียวก่อน แล้วก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์สำหรับการเตรียมตัวสำหรับการตรวจสอบในปีหน้านะคะ ปีนี้ยังไม่มีการตรวจสอบค่ะ Next ค่ะการทำความเข้าใจและฝึกซ้อมตามขั้นตอนการตรวจประเมินนั้นมีความสำคัญมากต่อความสำเร็จในการขอการรับรองนะคะ ในแต่ละปีฟาร์มต่างๆเนี่ยจะต้องทำการประเมินตนเองโดยได้รับความช่วยเหลือจากทางนชนะคะ แล้วจะต้องผ่านการตรวจประเมินภายในจากทางเราก่อน ซึ่งการตรวจประเมินเนี้ยจะทำก่อนที่เราจะตรวจกับทาง USDA หรือกระทรวงการเกษตรของอเมริกานะคะ พูดง่ายๆก็คือเราจะมีการประเมินภายในกันก่อน โดยที่จะมีทางนชเนี่ยให้ความช่วยเหลือแล้วก็ซักซ้อมก่อนถึงวันประเมินจริงค่ะ Next ค่ะสำหรับการฝึกปฏิบัติตามขั้นตอนการตรวจประเมินเนี่ยจะทำให้ทุกคนคุ้นเคยกับลำดับเกณฑ์ในการตรวจนะคะ ดังนั้นแผนความปลอดภัยทางด้านอาหารของฟาร์มเนี่ยควรมีความคล้ายคลึงกับลำดับเกณฑ์นี้ให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ นอกจากนี้การฝึกซ้อมเนี่ยก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจขั้นตอนต่างๆของการตรวจประเมินด้วย นอกจากนี้จะทำให้ทุกคนรู้ว่าเราต้องใช้เอกสารตัวไหนบ้างเพื่อรับรองเกณฑ์ของเราในแต่ละข้อ แล้วก็รวมถึงเราสามารถหาเอกสารเหล่านั้นได้จากที่ไหน เช่น อยู่ในบันทึกข้อมูล อยู่ในแผนปฏิบัติงาน และการประเมินความเสี่ยงเป็นต้น นอกจากนี้การฝึกซ้อมการตรวจสอบยังช่วยลดความกังวล แล้วก็เพิ่มความมั่นใจในการตอบคำถามของผู้ตรวจสอบด้วยค่ะ Next ค่ะสำหรับการตรวจประเมินภายในฟาร์มเนี่ยเราจะทำเป็นประจำทุกปีนะคะ แล้วก็จะดำเนินการโดยบุคคลที่ผ่านการอบรมเป็นผู้ตรวจสอบของ USDA ตามมาตรฐานที่เราต้องปฏิบัติตามสำหรับวัตถุประสงค์ของทางนชเนี่ยเรามาตรฐานที่เราต้องปฏิบัติตามคือตัว Harmonized GAP นะคะ การประเมินนี้จะเป็นการตรวจประเมินอย่างเป็นทางการ มีการบันทึกข้อมูลทั้งหมด แล้วก็จะส่งให้ทาง USDA เนี่ยตรวจสอบอีกครั้งค่ะ Next ในการตรวจประเมินฟาร์มเนี่ยนะคะ ถ้าฟาร์มมีจุดไหนที่ต้องแก้ไข จะต้องมีการบันทึกและดำเนินการให้เสร็จภายในระยะเวลาที่กำหนด การดำเนินการแก้ไขเนี่ยจะถูกตรวจสอบอีกครั้งระหว่างการตรวจสอบติดตามผล แต่ถ้าเป็นการดำเนินการแก้ไขในส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องกับข้อบังคับ ก็ทำให้เสร็จ ก่อนการตรวจสอบในครั้งถัดไป แต่ไม่จำเป็นต้องมีการตรวจสอบติดตามผลนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง ภาพรวมของการตรวจประเมินนะคะ จะเห็นได้ว่า เขาจะเขียนมีคอมเมนต์มากมายหลายข้อในเอกสารที่เขาตรวจนะคะ แต่ไม่อยากให้ทุกคนกังวลเวลาเห็นเขามาแล้วเขาแบบมาเช็คเช็คเขียนเขียนเยอะๆเนี่ย คือเขามีหน้าที่ที่จะบันทึกข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยลงไปอยู่แล้วนะคะ ซึ่งเวลาเขาเขียนเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติค่ะ ดังนั้นไม่อยากให้ทุกคนกังวลเวลาเขาเขียน อะไรเยอะๆในแผนในใบประเมินของเขาค่ะ Next ค่ะ ต่อไปก็คือเรื่องว่า เราต้องคาดหวังอะไรบ้างหากผู้ตรวจสอบของ USDA มา ประเมินที่ฟาร์มของเรานะคะ Next การตรวจประเมินของ USDA เรียกอีกอย่างว่าการตรวจประเมินโดยภายนอกนะคะ ดังนั้นถ้าเราพูดถึงการตรวจประเมินโดยภายนอกจะหมายถึงผู้ตรวจสอบที่มาจาก USDA หรือกระทรวงการเกษตรของสหรัฐอเมริกานะคะ ที่จะมาทำหน้าที่ตรวจประเมิน ผู้ตรวจสอบเนี่ยอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่จากกรมการเกษตรของฮาวาย หรืออาจจะเป็นผู้ตรวจสอบของ USDA ที่ได้รับการฝึกอบรมตามมาตรฐานการตรวจประเมินที่เราขอการรับรองนั่นก็คือ Harmonized GAP เนี่ยนะคะ การตรวจสอบเนี้ยจะถูกทำขึ้นร่วมกับ USDA ผ่านผู้ดูแล GroupGAP ซึ่งทางเราจะช่วยจัดการเรื่อง เวลาและวันที่ให้ ขั้นตอนนี้จะเกิดขึ้นหลังจากการตรวจสอบเอกสารทั้งหมดในโปรแกรมของเรานะคะ รวมถึงดูการบันทึกที่ USDA ต้องการ รวมถึงการตรวจสอบภายในทั้งหมด หลังจากที่เราทำการตรวจสอบภายในของทุกฟาร์มเสร็จสิ้นแล้วในแต่ละปีเนี่ย เราจะส่งข้อมูลให้กับทาง USDA แล้วก็ทาง USDA เนี่ยเขาจะทำการตรวจสอบข้อมูลตรงนั้นอีกครั้งนะคะ แล้วตัดสินใจว่า ฟาร์มใดคือฟาร์มที่เขาอยากจะมาเยี่ยมชม อาจจะไม่ใช่ทุกฟาร์มนะคะ แต่เขาอาจจะสุ่มเลือกบางฟาร์ม ค่ะ Next สำหรับ กระบวนการตรวจสอบเนี่ยนะคะ การเริ่มเราจะเริ่มต้นด้วยการแนะนำตัว ซึ่งผู้ตรวจสอบเนี่ยเขาก็จะแนะนำตัวเอง แล้วก็เขาจะขอให้เราเนี่ยแนะนำตัวของเราเองและสมาชิกคนอื่น ๆ ในฟาร์มที่เข้าร่วมการประเมินด้วยนะคะ ในขั้นตอนนี้เพื่อผู้ตรวจสอบจะใช้เพื่อยืนยันว่าเขามาถูกฟาร์ม แล้วก็จะตรวจยืนยันชื่อฟาร์มหรือชื่อบริษัทรวมถึงชื่อของบุคคลที่เกี่ยวข้อง หลังจากการแนะนำตัวก็จะเป็นช่วงเวลาในการอธิบายนโยบายต่างๆ ของฟาร์มให้เราทราบนะคะ เช่น แจ้งให้ผู้ตรวจทราบว่าห้องน้ำอยู่ตรงไหน นโยบายการล้างมือของเราเป็นยังไง ถ้ามีการใช้กระจกหรือพลาสติกในฟาร์ม เรามีนโยบายเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไง ถ้าที่ฟาร์มมีบันทึกสำหรับผู้เยี่ยมชมเนี่ยก็ถือเป็นโอกาสที่ดีที่จะขอให้ผู้ตรวจสอบลงชื่อในบันทึกเหล่านั้นด้วยนะคะ นอกจากนั้นผู้ตรวจสอบจะมีชุดคำแนะนำมาตรฐานที่ต้องแจ้งให้ทุกคนทราบในช่วงเริ่มต้นของการตรวจสอบค่ะสำหรับกระบวนการตรวจสอบ จะรวมถึงการตรวจสอบให้แน่ใจว่าเรามีเอกสารทุกอย่างถูกต้องครบถ้วนและตรวจสอบข้อตกลงในการรักษาความลับและกฎหมายว่าด้วยเสรีภาพในการเข้าถึงข้อมูลนะคะ เพราะว่าตรงนี้เขาจะเข้าดูข้อมูลของเราที่เราบันทึกไว้ในแอปอะค่ะ นอกจากนี้ผู้ตรวจสอบจะอธิบายขั้นตอนของการอุทธรณ์และการแก้ไขข้อพิพาทในที่นี้หมายถึงว่าถ้าสมมุติเรามีอะไรบางอย่างที่เราทำแล้วมันไม่ถูกอะค่ะซึ่งเราต้องแก้ไขเนี่ยเขาก็จะมีการอธิบายขั้นตอนว่าเราควรต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ รวมถึงขั้นตอนที่จะเกิดขึ้นถ้าตรวจสอบแล้วไม่ผ่าน ซึ่งแล้วก็รวมถึงเรื่องที่เขาจะพูดก็คือค่าใช้จ่ายในการตรวจประเมินด้วย แต่สำหรับทุกคนที่เข้าร่วมโปรแกรมกับทาง North Shore เนี่ยนะคะ ไม่ต้องจ่ายค่าประเมินเพิ่มแล้ว เพราะว่าเรารวมค่าประเมินเนี้ยเข้าไปในค่าธรรมเนียมที่ทุกคนจ่ายกับทาง North Shore ไปแล้วค่ะ ยกเว้นว่าทางฟาร์มจะมีการทำอย่างอื่นที่อยู่นอกเหนือขอบเขตของโปรแกรมของเรานะคะนอกจากนี้ผู้ตรวจประเมินจะตรวจสอบให้แน่ใจว่าแบบฟอร์มที่ถูกต้องทั้งหมดได้รับการลงชื่อ และไม่มีการตรวจสอบก่อนการดำเนินการตรวจประเมิน กระบวนการนี้ทั้งหมดเนี่ยเราเรียกว่าการประชุมเปิดค่ะ Next สิ่งที่เราควรนึกถึง เพื่อเตรียมรับการตรวจประเมินในที่นี้คือต้องคิดว่าเราจะนั่งคุยกันที่ไหนเพื่อทำการตรวจประเมินได้อย่างสะดวกสบาย เวลาการตรวจประเมินเนี่ยอาจจะใช้เวลา 2-5 ชั่วโมงนะคะ ดังนั้นทุกคนควรเตรียมที่นั่งที่สะดวกสบายเพื่ออ่านเอกสาร ต้องคิดว่าจะนั่งข้างในหรือข้างนอกมีร่มเงาเพียงพอหรือเปล่า มีที่นั่งพอสำหรับทุกคนหรือเปล่า การตรวจประเมินนี้ทางนชเนี่ยเขาจะช่วยตรวจสอบแผนความปลอดภัยทางอาหารในฟาร์มรวมถึงเอกสารประกอบต่างๆ แล้วก็บันทึกในแอป Heavy Connect นะคะ เพื่อให้ทุกคนพร้อมที่จะทบทวนหรืออธิบายเกี่ยวกับเอกสารเหล่านั้น กับผู้ตรวจสอบในขั้นตอนของการตรวจประเมิน ซึ่งตอนตรวจประเมินเนี่ย ทางฟาร์มควรจะต้องมี คนหนึ่งคนที่เป็นหัวหน้านะคะ ที่ทำหน้าที่เป็นตัวแทนของฟาร์ม แล้วก็รวมถึงคนงานอื่น ๆ ในฟาร์มที่เราต้องการให้เข้ามาฟังด้วย ผู้ตรวจสอบของ USDA และนอกจากนี้ในการตรวจประเมินจะมีผู้ตรวจสอบ ที่มาจาก USDA แล้วก็รวมถึงคนของทางนชเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งคนจะเข้าร่วมการตรวจประเมินด้วยเพื่อ ช่วยทุกคนในระหว่างที่มีการตรวจค่ะ Next slide please. ผู้ตรวจสอบจะดูและทำอะไรในฟาร์มของเราบ้างนะคะ <coughs> สิ่งแรกเลยคือ เอกสาร ซึ่งก็คือแผนของฟาร์มที่เราเขียนแล้วก็บันทึกต่างๆ ที่เรามีเนี่ย เราจะให้ผู้ตรวจสอบเนี่ยเข้าไปดูจากในเว็บ Heavy Connect ของทุกคนล่วงหน้านะคะ ก่อนวันประเมิน ซึ่งจะช่วยประหยัดเวลาได้มากในวันตรวจจริง นอกจากนี้สิ่งที่ผู้ตรวจจะต้องขอดูอย่างแน่นอนก็คือห้องน้ำ ผู้ตรวจสอบจะดูว่าห้องน้ำของเราสะอาดหรือเปล่า จะเปิดน้ำดูว่า มันใช้งานได้จริงไหม แล้วก็ตรวจดูว่ามีกระดาษเช็ดมือหรือมีถังขยะหรือเปล่า สิ่งของต่างๆในห้องน้ำใช้งานได้ดีหรือเปล่า แล้วก็จะตรวจดูบันทึกการทำความสะอาดห้องน้ำของฟาร์มด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีการตรวจดูพื้นที่จัดเก็บของทางฟาร์ม ไม่ว่าจะเป็นสารเคมีใด ๆ ที่ใช้ในการเกษตร บรรจุภัณฑ์ที่ใช้ห่อผลผลิตของเรา เครื่องมือและอุปกรณ์ต่างๆ เนี่ย ควรตรวจดูให้แน่ใจว่า สิ่งที่ทุกคนระบุลงไป ในรายการสินค้าคงคลัง หรือในแอปเนี่ย มันต้องตรงกับสิ่งที่มีจริง ๆ เช่นสารเคมีทั้งหมดที่มีอยู่ในฟาร์มเนี่ย ที่เราใส่ลงไปที่เขียนลงไปในการบ้านข่าวก่อนนะคะ มันต้องตรงกับรายการนั้นไม่ใช่แบบสมมติเราไม่ได้เขียนอันเนี้ยแต่ถ้าเขามาตรวจแล้วมันเจอสารบางอย่างที่เราไม่ได้ใส่ลงไปในเอกสารที่เราเขียนไว้อะค่ะ ตรงเนี้ยมันจะทำให้เรา ตรวจไม่ผ่าน ดังนั้นถ้าเราเขียนอะไรลงไปก็ ต้องมีรายการตามนั้นตรงตามกันค่ะ Next.
อีกเรื่องก็คือการเก็บเกี่ยวนะคะ โดยทางนชเนี่ยเขาจะประสานงานให้คนเข้ามาตรวจประเมินตรงกับช่วงเวลาที่ทางฟาร์มทำการเก็บเกี่ยวพืชผล ผู้ตรวจสอบต้องการจะดูการเก็บเกี่ยวจริงๆของฟาร์มนะคะ ไม่ใช่การแบบเก็บเกี่ยวจำลองหรือแสดงตัวอย่าง ดังนั้นและผู้ตรวจสอบเนี่ยเขาจะขอดูเกี่ยวกับการเก็บเกี่ยวของพืชแต่ละประเภทด้วย ดังนั้นถ้าฟาร์มมีการปลูกพืช2ชนิดที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง แล้วก็มีขั้นตอนการเก็บเกี่ยวที่แตกต่างกัน ผู้ตรวจสอบก็จะต้องการดูการเก็บเกี่ยวของพืชทั้งสองประเภทนั้นเลย แต่ถ้าพืชผลต่างชนิดกัน แต่มีขั้นตอนในการเก็บเกี่ยวแบบเดียวกัน ผู้ตรวจสอบอาจจะขอดูแค่การเก็บเกี่ยวครั้งเดียว และอย่าลืมว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยต้องตรงตามสิ่งที่เราเขียนไว้ในแผนความปลอดภัยทางอาหารในฟาร์ม และตรงกับสิ่งที่เราบันทึกลงในแอป Heavy Connect ด้วยนะคะ นอกจากนี้ผู้ตรวจสอบจะทำการสัมภาษณ์ โดยอาจจะสุ่มคุยกับคนงานบางคนในฟาร์ม เพื่อสอบถามเกี่ยวกับขั้นตอนหรือการฝึกอบรมคนงานที่พวกเขาเคยได้รับ เพื่อผู้ตรวจสอบต้องการให้แน่ใจว่าสิ่งที่เราเขียนไว้ในแผนความปลอดภัยทางอาหาร และสิ่งที่บันทึกไว้นั้นตรงกับสิ่งที่คนงานพูดจริง ดังนั้นถ้าเรามีคนงานในฟาร์มของเรานะคะ ก็ต้องมีการซักซ้อมกันด้วยว่าจะตอบยังไงนะคะ โอเค next แล้วเราควรคาดหวังอะไรบ้างในการตรวจประเมิน อันดับแรกคือไม่ต้องกังวลนะคะ หายใจเข้าลึกๆ จำไว้ว่านี่คือฟาร์มของเรา แล้วก็เรากำลังแสดงแนวทางปฏิบัติ ที่เราทำเป็นประจำอยู่แล้วให้เขาดู สงบสติอารมณ์และมั่นใจ ผู้ตรวจสอบจะสนใจอยากรู้เกี่ยวกับกระบวนการการทำงานของฟาร์มนะคะ และเขาจะถามคำถามเยอะมาก แต่เขาไม่ได้จับผิดนะคะ เขาแค่พยายามทำงานของเขา ดังนั้นถ้าโดนถามเยอะก็อย่ากังวลค่ะ เพราะว่าปกติเขาก็ถามเยอะอยู่แล้ว นอกจากนี้เนื่องจากว่าทุกคนต้องเก็บเกี่ยวผลผลิตจริงๆ เพื่อให้เขาดูตอนที่เขามาประเมิน ดังนั้นต้องอย่าลืมวางแผนล่วงหน้า เพื่อให้ฟาร์มมีผลผลิตพร้อมที่จะเก็บเกี่ยว แล้วก็วางแผนล่วงหน้ากับลูกค้าถ้าจำเป็นนะคะ เมื่อการตรวจประเมินสิ้นสุดลง ผู้ตรวจสอบอาจขอเวลาส่วนตัวสักพักเพื่อทบทวนบันทึกและเตรียมเอกสารต่างๆ หลังจากนั้นเขาก็จะมีการประชุมปิดท้ายกับเราค่ะ ซึ่ง ผู้ตรวจสอบก็จะยืนยันวัตถุประสงค์ของการตรวจประเมินรวมถึงให้เวลากับทางฟาร์มเนี่ย สอบถามข้อสงสัยหากมีข้อสงสัยในจุดไหนก็ให้ถามคำถามเขาได้ตรงนี้ นอกจากนั้นผู้ตรวจจะแจ้งสรุปผลตรวจประเมินคร่าวๆ แต่จะยังไม่บอกว่าฟาร์มเราผ่านหรือไม่ผ่านอย่างเป็นทางการนะครับ เนื่องจากเขาต้องเอาข้อมูลตรงนี้ส่งไปให้ทาง USDA แล้วก็การตัดสินใจขั้นสุดท้ายเนี่ยจะมาจาก USDA ค่ะ และนี่คือทั้งหมดของชั้นเรียนที่ 8 จบแล้วค่ะ เร็วมาก โอเค ค่ะ มีใคร ถ้าใครมีคำถามหรือสงสัยตรงไหนสามารถ ถามตอนนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าอาจจะส่งข้อความ หรือโทรได้ค่ะ